สวัสดีครับ อยู่คู่กับ ห้าปีแล้ว เพราะว่า นานแต่สิบเดือนแล้ว สองท่านนะเดี๋ยวผมตามให้ ได้จ้ะเก่งๆเดี๋ยวตามให้
กรณีสถานีตำรวจภูธรบางคนทีนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเบื้องต้นเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วนะไม่ใช่ก่อนก่อนสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคนป่วยเราก็สงสัยก็ไปตรวจ antigen test ก็ปรากฏว่าเป็นผลบวกสี่คนเราถือว่าทุกคนอยู่ในเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำทั้งสถานีตำรวจถึงแม้บางคนจะไม่เสี่ยงแต่ก็เพื่อที่จะให้ได้รับการตรวจ antigen test จากโรงพยาบาลนะครับไม่ต้องเข้าเงื่อนไขนะครับพอตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าเจออีกสามจากสี่ สามเป็นเจ็ดแล้วจากนั้นก็เจออีกสองเป็นเก้าสัปดาห์ที่แล้วทั้งหมดนะครับตอนนี้หยุดหยุดหยุดอยู่แค่เก้าคนและที่เหลือทุกคนได้ตรวจ antigen test แล้วนะเป็นลบทั้งหมดสัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์ก็ปิดสถานีตำรวจแต่ยังเปิดให้บริการประชาชนนะครับโดยให้ผู้ที่ไม่มีความเสี่ยงแต่ว่าได้รับการตรวจ antigen test แล้วโดยที่ไปบอกว่าเสี่ยงเนี่ยแหละเราต้องบอกว่าเสี่ยงตรวจละผลเป็นลบแต่จริงๆแล้วไม่ได้เสี่ยงให้มารับแจ้งความอยู่ที่ศาลาริมแม่น้ำแม่กลองหน้าสถานีตำรวจหน้าสถานีตำรวจเลยครับริมแม่น้ำแม่กลองแล้ววันนี้จะเป็นวันที่ครบตรวจ antigen test ครั้งที่สองทุกคนสรุปแล้วเรามีป่วยอยู่เก้าคนทุกคนได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลซึ่งก็เชื่อว่าทุกคนจะต้องเป็นลบนะขณะตอนนี้กำลังตรวจอยู่ที่โรงพยาบาลนภาลัยนะครับประจำอำเภอบางคนทีนะครับตำรวจไปตรวจที่นั่นหมดทุกคนส่วนครอบครัวและชาวบ้านนะครับก็เปิดให้บริการที่ที่ที่เราใช้รับแจ้งความนั่นแหละครับเราก็ปรับพื้นที่ให้เป็นสสถานบริการของสาธารณสุขอำเภอสาธารณสุขจังหวัดที่ไปตรวจ antigen test อยู่ นะครับส่วนการปิดสถานีตำรวจก็ไม่ได้แบบปิดสนิทนะครับ บางห้องเนี่ยซึ่งเราได้พ่น พ่นประสานสาธารณสุขอำเภอประสานเทศบาลอะไรต่างๆเนี่ยมาพ่นพ่นทุกวันพ่นฆ่าเชื้อทุกวันแล้วก็ปิดแล้วก็พ่นฆ่าเชื้อทุกวันแล้วปิดณวันนี้เริ่มเปิดละเปิดบางห้อง ห้องที่ใช้ในการประชุม conference ห้องที่ใช้ในการผู้ว่าชาเข้าไปตรวจไปเดินดูก็ก็เปิดอยู่บางส่วนแต่ก็ยังไม่ได้เปิดเต็มร้อยนะครับส่วนประชาชนที่มาแจ้งความยังต้องต้องใช้ที่ ศาลาอยู่นะครับแต่แต่วันนี้ศาลาปรับเป็นพื้นที่ตรวจ antigen test ให้ประชาชนและครอบครัวนะครับซึ่งเป็นกลุ่มที่เสี่ยงน้อยหรือว่าไม่เสี่ยงนะครับส่วนตำรวจเราทั้งหมดไปตรวจที่โรงพยาบาลนภาลัยนะครับก็คงเท่านี้ครับ ก็ขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าเรามีความ ระมัดระวังในการป้องกันอย่างดีนะครับแม้แต่ว่าทราบว่าเป็นแต่ปุ๊บเนี่ยแล้วก็ตีกรอบนะครับตีกรอบเพื่อป้องกันไม่ให้ประชาชนเนี่ยได้รับผลกระทบนะครับประชาชนก็จะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกส่วนเจ้าที่ตำรวจสายตรวจทั้งหมดนะครับบางทีเนี่ยให้หยุดยกเว้นสายตรวจตำบลซึ่งมันมันห่างไกลอยู่แล้วนะครับ ห่างไกลจากจากสถานีตำรวจห่างไกลจากความเสี่ยงคือไม่เสี่ยงเลยเนี่ยก็ไปตรวจ antigen test เหมือนกันแต่ว่าสายตรวจตำบลก็ยังตรวจในเขตตำบลตัวเองอยู่แต่สายตรวจสองศูนย์สายตรวจที่ต้องตระเวนนะครับผมได้ให้อัมพวากับโรงพักเมือง กับโรงพักอัมพวาเนี่ยไปช่วยทุกวันยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกผัดครับ นะครับก็คงข้อมูลก็คงนำเรียนเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ